เออ คาวาอี้คาวาอี้เต้นเล็กๆยอมยอมที่ซ้ายห้ามขัดขืนและยกมือห้ามทำหือฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดนข้อหาฟ้องว่าเธอน่ะหลายใจเธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัวร้องมา ต่อไปเลยต่อไปเลย I don't wanna ถ้าจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าจะยอมทำตามก็จบไปโอ้ก็มาแล้วห้ามไปไหนห้ามเธอขัดขืนมา ฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะโอ้ขังเธอเอาไว้อยากลงไปหาหน้าแล้วร้องดังๆมาเลย ว่า เธอ คืนให้หลุดไปเดี๋ยวไปทำร้ายใคร ทักทายไปข้างหลังหน่อย I don't wanna ร้องดังได้ไหม ขอบคุณครับได้ ห้ามเธอขัดขืนมา ฉันคง สักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยไว้ลำบาก ครับยกมือขึ้นมาให้ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะขอบคุณครับฉันคงว่า มา ฉันคงว่า มาแล้ว ยกมือขึ้นไหมจับขอบคุณครับ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Let's go วันนี้ทันทีใครอยากเต้นคู่บ้างไม่มีเลยเหรอ ไหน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 ออกมาเลยครับ ตรงนี้นั่นแหละเต้นเต้นมา เวฟเวฟ ดีมากขอบคุณครับ มาช่วยกันร้องอ่ะ เธอมีใครในใจไหม baby ฮะ เธอจะโยก โอ้ก็มองมาแล้วทางไปไหนห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นไหมจับด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่สมาจับฉันคงต้อง จับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Yeah come on Hey baby let's go.
ขอบคุณครับ แม่ ไม่ต้องก็ได้ ยาวดีครับ เมื่อกี้มาจากไหนยกมือมา สุดยอด โอ้ยโอ้ยเขินเขินเขิน แล้ววันนี้ดีอะแซวได้ทุกคนเลยรู้จักหมดเลยเอ้ยยอยอยอ เอาแหละ ชอบไหมฮะชุดนี้ กั้งคงไม่แต่งชุดนี้มาร้องเพลงจากเพลงเดียวหรอกนะ แป๊บนึง เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เพิ่งมานึกออกว่าลุยวิ่งรัวมากเลย เอาล่ะหลังจากนี้นะฮะคือวันนี้ทุกคนมีเซอร์ไพรส์กั้งใช่ไหมกั้งก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกัน เฮ้ย แต่ก่อนหน้าที่จะไปเซอร์ไพรส์นะครับ กั้งอยากให้ทุกคนเก็บโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ห้ามถ่ายวิดีโอ